ถ้าไม่อยากให้ลูกเป็น RSV ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เชื้อไวรัส RSV นะคะ มักระบาดในหน้าฝนค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมค่ะ อาการคล้ายๆกับไข้หวัดนะคะ แต่ในเด็กเล็กน้อยกว่า สอง ปีอาจจะมีอาการรุนแรง เป็นหลอดลมฝอยอักเสบได้ จะมีเสมหะเยอะหายใจเหนื่อย บางคนอาจจะต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูง หรือใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ นอกจากนี้ในระยะยาวนะคะ อาจจะส่งผลเรื่องของทางเดินหายใจ มีหลอดลมไวต้องพ่นยาบ่อยๆค่ะและ RSV นะคะ ยังไม่มียารักษาค่ะ ปัจจุบันมีคล้ายๆกับวัคซีนนะคะ เรียกว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสำหรับ RSV ค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมค่ะ เมื่อฉีดแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อ RSV เลย โดยไม่ต้องรอให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาค่ะ อยู่ได้นานประมาณ หก เดือน ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงนะคะ ลดการติดเชื้อ RSV ได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการนอนโรงพยาบาล และการนอน ไอ ซี ยู ได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ มีผลข้างเคียงน้อย ยังไม่มีรายงานในเรื่องของการแพ้รุนแรงหรือการเสียชีวิตจากวัคซีนค่ะ แนะนำให้ฉีดในเด็กสุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่อายุน้อยกว่า แปด เดือน และเด็กน้อยกว่า หนึ่ง ปีที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ ได้แก่ โรคปอด โรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ แต่ว่าภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปสำหรับ RSV นะคะ มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ และอยู่ได้นานเพียง หก เดือน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพิจารณาตามความเหมาะสมของแต่ละบ้านนะคะ